ยำกะเพราสิผัด
อันนี้เพิ่นสิ ผัดเผ็ดกบบ่
ผัดเผ็ดกบ
ผัดเผ็ดกบบัดนี้เพิ่นก็เก็บเอากะเพราอยู่ในไร่ในสวนนี่แหละ
กะเพราแดงนะครับกะเพราแดง
เพิ่นเพิ่นปลูกไว้ ครับ
กะเพราแดงเป็น ยาดีสมุนไพรได้นี่
อยู่หน้าก็มีแต่กะเพราแดงเลย
โอ้
อืม
เฮ้ย
นางงาม
กะเพราแดงเนี่ยมันสิใบน้อยกว่ากะเพราอันนั้นบ่
กะเพราขาวมันบ่หอมกะเพราแดงมันหอม
อยู่อยู่ต้นงาม
แต่อันนี้มันสิหอมกว่าอันกะเพราขาวบ่ครับ
แม่นแม่นแม่น
แม่น
แล้วว่ามันมันสิขึ้นดังกว่ากันบ่
ขึ้นขึ้นกว่ากันนะ
ขึ้นกว่ากันคือหมายถึงว่ามันสิให้ความหอมความหืนคือกัน
ความหอมกว่ากันความหอมกว่ากัน
โอ
กลัว
กะเพราขาวมั้นจะบ่หอมปานใด
ผมก็ว่าอยู่มันเอ้ามันก็ใบน้อยแท้
เบิ่งเด็ดบางทีแล้วมันจะหอมฉุนกว่ากัน
มันมันบ่งามที่นี่
แม่นๆๆ
คันคันมันงามมันก็ใบใหญ่เทอกันนะ
อ
มันืต้องใส่
ม
มันบ่ค่อยงาม
ป่นจักหน่อย กะเพราแดงนี่หอมแซ่บผัด
มันสิหอมแซ่บกว่ากันเหรอว่าติ
แม่นกะเพราขาวถอนถิ่ม้บ่ได้อยู่หน้า
โอ
บ่ได้
พู้นน่ะอันนี้คือวิธีการเก็บกะเพรานะฮะ <laughs>
นี่นี่
เพิ่นต้องเรียนมาเด้วิธีเก็บเนี่ยเพราะว่าคันเก็บ
มานี่นะยีราจักหน่อยว่าซั่น
ยีราบ่
เออยีราป่นจักหน่อย
ไอ้ตู้ไทย
โอ
ตัวนี้ใบยีราใส่ป่นน้อยๆเพราะว่าของเฮาบ่หลายอย่าไปใส่หลายว่าซั่น
้ เอาพอแซ่บๆนัวๆเด้อว่าติ
แม่น
พอเจาะสิ โอ
นั่น
้คือดีแท้พ่อใหญ่
เอา
เอาบาดนี้เอาไป
ไป
ถ้าควายกะเพรา
ผัดแล้วบาดนี่
กะเพราแล้วเยอะๆถ้าควาย
อืม
พู้นน่ะพ่อใหญ่ยังบ่ทันแล้วอยู่ เราอายุเจ็ดสิบสองปีแล้วเราก็ได้ ผู้นี้ผู้ผู้นั้น หกสิบ เท่าไหร่
ผู้นี้น้องผู้ที่สอง
ไอ้เรา
โอ้เจ้าเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบเอ็ดบอกพ่อใหญ่
เจ็ดสอง
เจ็ดสิบสองผู้นั้น
น้องผู้ที่สอง
ผู้ที่สองเอา
ผู้อายให้เพิ่นเสียบางแรง
ครับครับโอเค
โอ้ยเอาละมัน
โอเคบัดนี้สิไปเบิ่งเพิ่นปรุงเลยบัดนี้
เออพอละพอละ
กินเป็นต้นๆไปบอก
บ่
เพิ่นออกโทร